นะเราย้อนอดีตได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะให้เริ่มนะทำเหตุการณ์จำลองเพื่อเป็นการทดสอบลูกศิษย์ว่าสามารถย้อนอดีตไปใกล้ๆแล้วก็สามารถในการที่จะเห็นนามรูปของเรา ในสภาวะนั้นเนี่ยเข้าใจในสภาวะในการที่จะย้อนไปดูเหตุการณ์ในอดีตได้หรือเปล่า ก็มีการทำนะก็คืออย่างเช่น ให้โยคีผู้ปฏิบัติเนี่ยไปบูชาพระ นะไป ถวายน้ำถวาย ดอกไม้อะไรก็ได้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกลับมาเป็นพระภิกษุเพื่อจะได้ปฏิบัติอย่างเข้มข้นแล้วก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในเพศของ การเป็นพระภิกษุอะไรงี้ก็ได้นะ เพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยไปทำตอนนั้นนะแล้วก็ตอนถวายเนี่ยเป็นกุศลจิตที่เกิดขึ้น ใช่ไหมแล้วเราก็ทำแล้วแล้วก็การตั้งจิตอธิษฐานที่อยากจะเป็น พระภิกษุเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยนะที่จะมาปฏิบัติเพื่อบรรลุแล้วก็สอนได้เนี่ย อันเนี้ยเราก็จะแยกแยะได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรามีตัวอวิชชาความไม่รู้ยังเห็นพระภิกษุเป็นตัวตนอยู่ นะเรายังมีตัวโลภะทิฏฐิเรายังมีตัวโลภะที่เป็นตัณหาที่อยากจะเป็นพระภิกษุรูปนั้นที่จะกลับมาปฏิบัติให้สำเร็จแล้วก็สอนได้อยู่ แล้วเราก็มีอุปทานเนี่ยที่เป็นตัวโลภะจิตอันนั้นเนี่ยโลภะเจตสิกอันนั้นเนี่ยในการที่เราเนี่ยยึดไว้ ในตอนนั้นเลยแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อมหากุศลจิตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้ามันเต็มไปด้วยความโสมนัสปิติกับคุณของที่เราทำมีความเลื่อมใสศรัทธาในการถวายของเนี่ยเราก็เห็นแล้วมหากุศลจิตนั้นเนี่ยประกอบด้วยโสมนัส นะมีปัญญากำกับไหมเนี่ยเราทำด้วยรู้กรรมและผลของกรรมไหมเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราทำกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่เป็นพระพุทธเจ้ากรรมนั้นเนี่ยจะยังผลอลังการให้กับเราด้วยผลของกรรมนั้นเราเลยถวายทานนี้ด้วยความเคารพอะไรเงี้ยงั้นก็เกิดมหากุศลจิตที่ประกอบด้วยปัญญาขึ้นมาตอนนั้นอะไรต่างๆเราก็ได้ทำสิ่งนั้นแล้วก็รับรู้ถึงสภาวะธรรมของนามรูปที่เกิดขึ้นตอนนั้นแล้วก็กลับมานั่ง สมาธิอีกทีนึง นะ อ่า พอกลับมานั่งสมาธิเนี่ยพอเราเข้าฌานได้แล้วก็ถอยออกจากฌานเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับไป นึกถึงภาพ เหตุการณ์ตอนที่เราถวายของแล้วก็สามารถเราเนี่ยไปนึกแล้วก็เปลี่ยนภาพนั้นเนี่ยให้เป็นกลุ่มกลาปรูปธรรมนะ แล้วก็เป็นนามกลุ่มกลาปนามธรรมเนี่ยที่มีทั้งอวิชชาตัณหาอุปทาน นะแล้วก็ที่มีไอ้ตัวสังขารของกุศลจิตเนี่ยชัดเจนเหมือนกับตอนที่เราทำไหม ถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็มั่นใจแล้วว่าเออ เราเนี่ย สามารถย้อนแล้วก็ สามารถเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาที่เราย้อนไปอดีตเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มกลาปเหมือนเราเห็นของบุคคลภายนอกเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของหัตถยวัตถุ บางคนก็จะมีภาพที่เรามีสัญญาต่างๆไม่เหมือนกัน นะบางคนก็มารายงานบอกว่าเป็นเหมือน กาแล็กซี่ <laughs> เป็นเหมือนไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราบอกไม่ได้นะอันนี้คือประสบการณ์แต่ละคน พระอาจารย์ก็จะให้โยคีผู้ปฏิบัติเนี่ยค่อยๆย้อนกลับไป จาก หนึ่งสัปดาห์นะที่เราเคยทำกุศลโดยมากก็จะให้ย้อนไปในฝั่งกุศลเพราะว่า ถ้าเราไปในอกุศลแล้ววิปัสสนาญาณเราไปเห็นไม่ทันเนี่ย กำลังวิปัสสนาญาณหรือสมาธิเราก็จะตก เดี๋ยวความผ่องใสความสว่างก็จะหายจิตเราก็จะภาพก็จะไม่ปรากฏชัด การพิจารณาย้อนไปก็จะไม่ประสบความสำเร็จงั้นการย้อนไปโดยมากเราก็จะพยายามระลึกถึงเหตุการณ์ที่เราเนี่ยไปไหว้เจดีย์ไปอธิษฐานที่ไหนนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ไปดูว่าไอ้ตัวอธิษฐานอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยเป็นยังไงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ที่มาปฏิบัติได้ถึงขั้นเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วอธิษฐานซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องดีๆเกี่ยวกับการปฏิบัติมาไม่รู้เท่าไหร่ มันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมไม่งั้นก็ไม่สมควรที่จะกลับมาได้เป็นผู้ปฏิบัติได้ถึงขั้นนี้หรอกนะถ้ายังอธิษฐานกลับไปแล้วเนี่ยยังไม่เคยอธิษฐานอยากจะเป็นผู้ปฏิบัติอยากจะสำเร็จนะในลักษณะของบรรลุมรรคผลนิพพานในความเป็นโยคีในความเป็นพระภิกษุอะไรต่างๆเราเนี่ยเคยอธิษฐานซ้ำๆมาเป็นการอธิษฐานที่ฝังอยู่ลึกๆในใจของเรามาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ย้อนไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งเป็นเด็ก นะจนกระทั่งบางคนเนี่ยสามารถค้นหาเลยนะว่า แม้แต่เด็กๆเนี่ยไอ้อัธยาศัยของการอยากจะทำดีในพระศาสนาอยากจะมาทนุบำรุงศาสนาเนี่ย ยังมีเลย ยังไปนึกได้นะ พอเรานึกได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีการย้อนแบบเนี้ยด้วยความปิติในสิ่งในบุญกุศลในการที่เราเนี่ยไประลึกถึงเหตุการณ์ดีๆที่เราเคยตั้งใจแล้วก็เคยทำดีเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเนี่ยโอ้วิปัสสนาญาณยิ่งทำยิ่งสว่างการถอยกลับไปสมาธิเราก็ดีขึ้นจนกระทั่งตัวเราเล็กลงกลายเป็นเด็กไปเห็นแม่เราตอนสาวๆจนกระทั่งเราเข้าไปอยู่ในครรภ์จนกระทั่งเราไปเห็นตัวอ่อนเราเล็กๆเนี่ยภาพมันปรากฏชัดมันเราเคยมีสัญญาในการเห็นพวกนี้มันก็ปฏิติประต่อมาให้เราเนี่ยมีภาพแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นนามรูป ได้อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเรากลายเป็นน้ำกะละละเล็กๆกลายเป็นกลุ่มรูปธรรมเนี่ยที่มีแค่หัตถยวัตถุแค่ประสาทรูปมีแค่ตัวภาวะรูปที่ถ้าเราเป็นชายก็มีอยู่แค่นั้นอันเนี้ยเราไปด้วยกำลังของความรู้ตามความเป็นจริงที่เรามีความศรัทธาเชื่อมั่นตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้หลงไปโดยไปมโนโดยไม่มีหลักความจริงเลยนะแล้วเราก็ไปอยู่ในท้องที่เป็นเหมือนน้ำกาละตอนปฏิสนธิตอนนั้นนะแล้วก็เฝ้าอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรอว่า ไอ้ตอนจุติจิตเนี่ยเมื่อขาดใจเมื่อภพที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีกรรมอารมณ์นะมันมีกรรมนิมิตหรือมันมีคตินิมิตส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกรรมอารมณ์กับกรรมนิมิต